จากตอนที่แล้วเราได้รู้ถึงเรื่องราวความเป็นมา แนวทางการแก้ไข รวมทีมกันได้อย่างไร เรามารับชมบทสรุปกันต่อในตอนที่ 2 นี้ได้เลยครับ
ในส่วนของสภาพปัญหาที่เราพบนะครับ เราก็ได้อธิบายไปแล้ว ในส่วนของแนวทางการแก้ไขการดำเนินการเราก็ได้อธิบายไปแล้ว ทีนี้มันจะมีอีกส่วนหนึ่งคือในเรื่องส่วนของปัญหาอุปสรรคนะครับ แล้วก็ปัจจัยแห่งความสำเร็จนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็อยากให้โอกาสน้องๆนะครับ ซึ่งเป็นคนที่อยู่กับสิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคเนี่ยจากการที่ทำมาเนี่ยมันมีอะไรอะไรคือปัจจัยแห่งความสำเร็จ
ส่วนแรกก็เป็นปัญหาอุปสรรคแล้วกันครับที่พบเจอ ผมก็ขอยกตัวอย่างเป็นของเชียงรายแล้วกันเนาะครับคือเป็นที่ที่เราได้ Zero Finding เนาะที่แรกที่เดียวในประเทศด้วย ก็ขอเริ่มจากตรงนี้ก็คือ เนื่องจากว่าในการตอนที่ตรวจเชียงรายเนี่ยเป็นช่วงโควิดพอดี คือช่วงประมาณกรกฎาคมปี 63 ครับก็อย่างที่เราทราบครับพอมีปัญหาโควิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันทำให้ปัญหาในเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณมันน้อยลงงบประมาณหลายๆอย่างถูกตัดลงนะครับรวมถึงการรับ audit จากกปทครับถ้าจะทำให้มันดีนะครับคือเราก็ต้องมีการตรวจสอบมีการเตรียมความพร้อมมีการลงพื้นที่ก่อน ซึ่งพอช่วงที่มันมีโควิดแล้วงบประมาณเราไม่มีเนี่ยพี่ๆวิศวกรของเราเองนะครับรวมถึงทุกคนด้วยนะครับแม้แต่ผอจ่ายตังค์กันเองออกตังค์กันเองมันก็สะท้อนถึงความเสียสละนะครับความสามัคคีที่ทางวิศวกรพวกเราทุกคนเนี่ยพร้อมใจกันที่จะทำให้งานมันสำเร็จได้ตรงนี้ผมมองว่าสิ่งแรกเนี่ยก็คือความเสียสละอย่างที่สองคือความสามัคคีครับที่ทำให้เราไปถึงจุดนั้นได้นะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นปัญหาก็คือเรื่องของเรื่องระบบมาตรฐานแล้วก็การรับตรวจติดตามจากกปทเนี่ยเป็นสิ่งที่ใหม่ก็อาจจะเป็นความยากครับในการทำความเข้าใจในสิ่งใหม่ๆมันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้สั่งสมประสบการณ์นี่ครับทำให้ความรู้ความเข้าใจเนี่ยแล้วก็การเตรียมตัวของวิศวกรเนี่ยจะไม่เท่ากันการที่จะทำให้มันสำเร็จได้ครับมันต้องเกิดจากการที่ทุกคนเข้าใจเหมือนกันก็ต้องยอมรับในเรื่องของการสื่อสารนะครับในอย่างของสช.เราเองเนี่ยมีการสื่อสารที่ดีมีการแชร์ความรู้ที่ดีครับเพราะว่ามีการสื่อสารทำความเข้าใจกันเราไม่มีการโทษกันเวลามีความผิดเราไม่ได้โทษกันว่าความผิดคุณนะคุณทำอย่างนี้ไม่ถูกนะอะไรเงี้ยเราไม่ได้โทษกันเราเน้นการสื่อสารด้วยความเข้าใจเน้นให้ความรู้แล้วก็ อธิบายให้เข้าใจถึงจุดมุ่งหมายที่เราจะทำแล้วก็ทำให้งานสำเร็จครับผมอันนี้คือสิ่งที่ผม มองเห็นจากประสบการณ์ที่ทำมาตลอดครับผมขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับผมก็มองว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากเป้าหมายของเราควรจะอยู่ที่ความปลอดภัยในการให้บริการครับ ถ้าเราตั้งเป้าไว้ตรงนี้แล้วทุกอย่าง เราจะบริหารมันถูกทางครับเช่นงบประมาณ หรือ เรื่องใดที่เราทำเองไม่ได้เราก็ต้องใช้ความสามัคคีช่วยกันนะครับแล้วก็ บางเรื่องเราก็ต้องใช้ความเสียสละ เพื่อที่จะทำให้มันปลอดภัยไว้ก่อน ทำงานต้องมีแบบว่าทำให้มันตรงตามมาตรฐาน ครับผมแล้วก็ ในเมื่อเราเป้าหมายเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะใช้ ความ การสื่อสารการแชร์ข้อมูลกันเพื่อที่จะ ไปถึงเป้าตรงนี้ครับต้องตั้งเป้าหมายให้ถูกครับผม
ครับผมก็อยากจะเสริมในปัจจัยของ สิ่งที่ทำให้เกิดประสบความสำเร็จนะครับผม ความรู้สึกส่วนตัวก็คือ พนักงานสชเราอะความรู้สึกว่าเราอยู่กันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันมากกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานครับ ทีเนี้ยมันก็พอมีงานใหญ่เข้ามาเนี่ยมันต้องประสานงานกันเยอะใช่ไหมครับทีเนี้ยมันจะไอความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันก็จะทำให้เราประสานงานกันง่ายทำงานกันง่ายสั่งงานกันก็เหมือนรู้สึกไม่สั่งงานครับ มันก็เลยทำให้แบบว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ
อ่า ครับอ่าใช่
อยากจะเสริมตรงจุดนี้
ครับในฐานะเป็นผู้รับตรวจที่หอเชียงรายที่ได้ Zero Finding มานะครับ ก็
อืม
สิ่งที่เห็นนะครับก็คือ แต่ละกองอะครับเขาก่อนหน้าที่จะมีการตรวจกวทนะครับ เราก็จะมีการไปเตรียมพวกเอกสารอะไรต่างๆนะครับ ให้มันมีความพร้อมมากที่สุดนะครับ แล้วก็ พวกเรื่องสถานที่ต่างๆนะครับ เราก็ไปสำรวจนะครับ ถ้าเราพบความผิดพลาดบกพร่องใดๆ เราก็ทำการแก้ไขในส่วนนั้นก่อนนะครับ โดยที่ตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องโควิดนะครับ ก็โดยที่แบบใช้งบประมาณน้อยที่สุด หรือว่าไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็ใช้แรงงานคนแทนนะครับ ก็ สิ่งที่ หน้างานนะครับ จะพบความผิดพลาดบ่อยๆ มากที่สุดก็คือจะน่าจะเป็นเรื่องของเอกสารนะครับ ว่ากรอกครบบ้างกรอกผิดบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าในความคิดของผมนะครับ ก็ถ้าบริษัท มีการ support ในเรื่องการ digital transformation นะครับ ถ้าแบบฟอร์มทั้งหมดมันเป็นดิจิตอลหรือว่าเป็นออนไลน์ไปทั้งหมดนะครับ ก็ เราก็จะลดความซับซ้อนของความผิดพลาดของพนักงานที่อยู่หน้างานได้นะครับ ก็จะทำให้ พนักงานที่อยู่หน้างานนะครับ ก็ เหมือนลด workload ลงนะครับ แล้วก็ทำให้ตรวจสอบเอกสารต่างๆนะครับ ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ลดความผิดพลาดต่างๆ ที่จะก่อให้เกิดขึ้นภายในอนาคตได้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความรู้ในส่วนของบุคคลนะครับว่า เนื่องจาก
อืม
ข้อมูลต่างๆ เรื่องเกี่ยวกับกวทนะครับ
อืม
มันก็จะมีการอัปเดต
เออได้เดี๋ยว
ต่างๆมาอยู่บ่อยๆนะครับ
อืม
เราก็ต้องติดตาม
มันมีประเด็นหนึ่งที่ทำไมกปทถึงให้ไอ้ตัวนี้เรามาที่
อ่านพวกข้อมูลต่างๆที่ มีการอัปเดตนะครับ
CS
ให้ตัวเราเองนะครับ มีความรู้ ที่ทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ก็สิ่งที่ต้องควรปรับปรุงนี้คิดว่าน่าจะไม่มีเลยค่ะแล้วก็จากที่ สัมผัสปัญหาและอุปสรรคของแต่ละส่วนแต่ละ จากพี่ๆมานะคะก็คือทำให้ทราบว่า ทุกปัญหาเนี่ยทุกคนเนี่ย มี key success factor เหมือนกันก็คือความเสียสละความสามัคคีแล้วก็การสื่อสารค่ะสามอย่างนี้มันทำให้ งานเนี่ยสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ค่ะจนทำให้ได้ Zero Finding
ก็จากการที่เราได้รับการตรวจนะคะ แล้วเราก็จะมีสัมมนากับกพท.ปลายปีทุกปีนะคะ จริงๆรางวัลนี้เราได้มาโดยเขาก็ไม่ได้บอกเราล่วงหน้านะคะว่า เขาจะมี Safety Promotion สำหรับแต่ละศูนย์หรือแต่ละงานของส่วนกลาง ที่จะ ให้รางวัลกับ แต่ละงานแต่ละสนามบินที่รับผิดชอบรับการตรวจจากกพท.ค่ะณ วันที่รับการตรวจเมื่อเดือนธันวาปี65นะคะ เขาก็ประกาศมอบรางวัลให้เรา โดยมี เกณฑ์การประเมินอยู่10หัวข้อนะคะ ซึ่ง จากการประเมิน การรับตรวจจากกพท.ทั้งหมดที่ผ่านมา กพท.ตรวจเดือนละประมาณ1หรือ2สนามบินนะคะ แล้วแต่ traffic ที่ มากน้อย แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะให้คะแนนแต่ละหัวข้อมานะคะ ซึ่ง detail จะมีในสไลด์อยู่แล้วอะค่ะ แล้วผลที่ออกมาก็คือเชียงใหม่นะคะได้คะแนน สูงสุดในการประเมิน ไม่แน่ใจว่าต่อไปจะมีการมอบรางวัลอย่างนี้อีกหรือเปล่า แต่เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่า เราทำเรื่องพวกนี้มา 3-4 ปีแล้วนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นทำตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะยาก แต่ณทุกวันนี้มันเหมือนกับว่าน้องๆหรือพนักงานทุกคนเองอ่ะจะคุ้นชินกับเรื่องพวกนี้แล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนจะรู้บทบาทหน้าที่ของตัวเอง ซึ่งมันก็จะทำให้เรา maintain การทำงานอย่างเงี้ยง่ายมากขึ้นค่ะ
ก็ในส่วนของสชนะครับก็อย่างที่เราได้กล่าวถึงรายละเอียดต่างๆไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพปัญหาอุปสรรคแนวทางการดำเนินการของเราตลอดจนสภาพปัญหาแล้วก็เราจะสรุปถึงปัจจัยที่พาเราไปสู่ความสำเร็จนะครับแล้วก็จนได้รับรางวัลในครั้งนี้ในส่วนนี้นะครับทางสชเองเนี่ย ก็คล้ายๆกับ ยังคงยึดมั่นในส่วนของอะไรนะมาตรฐานใช่ไหมครับเห็นที่พี่ติ่งพูดว่าในเรื่องของมาตรฐานเนี่ยเป็นเรื่องที่เราเองเนี่ยจะมองข้ามไม่ได้นะครับในส่วนของ การเก็บข้อมูลต่างๆซึ่งเราได้เคยทำมา ได้รับการตรวจมาต่างๆเนี่ยเราก็ได้มีการเก็บข้อมูลอะไรต่างๆไว้อย่างครบถ้วนเพื่อให้ทางรุ่นหลังนะครับได้นำมาเป็นอะไรนะ บทเรียนได้นำมาเป็นสิ่งซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในแต่ละศูนย์อื่นได้นะครับซึ่งพี่ติ่งเองก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าจริงๆแล้วสช.ไม่ได้ทำงานศูนย์เดียวเรามีศูนย์อื่นๆต่างๆซึ่งทางสช.เองก็พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ ให้ความร่วมมือใน เรื่องเกี่ยวกับการตรวจเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานกับทุกศูนย์อยู่แล้ว ซึ่ง ทางสชเองเนี่ยก็ต้อง ขอบอกไว้ก่อนด้วยซ้ำไปว่าเราเองเราก็ยังไม่ได้คล้ายๆกับว่า พูดง่ายๆว่าสมบูรณ์แบบอย่างเต็มที่เราก็ยังต้องพัฒนากันอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ
เราต้องช่วยกันต่อไปนะครับ ต้องร่วมแรงร่วมใจกัน พัฒนาเพื่อที่จะรักษาแชมเปี้ยนนี้ไว้ให้ได้นะครับ แล้วก็ เรื่องที่สำคัญก็คือว่าแน่นอนนะครับว่าการรักษาแชมเปี้ยนเป็นเรื่องยากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ยากเกินไป ไม่ยากเกินความสามารถของพวกเราทีมงานชาวเชียงใหม่นะครับ เพียงแต่ว่าเรา ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ เพื่อให้ผลลัพธ์สุดท้ายที่ออกมาเนี่ย เป็นประโยชน์เป็นความสำเร็จในระดับองค์กรนะครับ เพื่อวิทยุการบิน เพื่อพวกเราทุกคนนะครับ โดยเฉพาะ หน่วยงาน วิทยุการบินที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของพวกเรา เราต้องร่วมแรงร่วมใจกันสู้ต่อไปนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม
ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมการบินเชียงใหม่ ขอยืนยันว่า จะสานต่อผลงานที่ได้รับรางวัลมานะครับเพื่อ ขยายผล นะครับสร้างแรงบันดาลใจในครั้งนี้ ในการเพิ่ม ประสิทธิภาพในการทำงาน ของ พนักงานในสายงาน CNS นะครับ อีกทั้ง ภารกิจอันสำคัญยิ่ง รอเราอยู่ ในการ ย้ายติดตั้ง ระบบสนับสนุน CNS Transition ในโครงการหอควบคุมจราจรทางอากาศแห่งใหม่ของเรา ให้เกิด ผลสำเร็จ มีประสิทธิภาพ คุณภาพ ตามมาตรฐานด้านความปลอดภัยของบริษัทวิทยุการบินของเรา ในครั้งนี้นะครับเป็นความร่วมมือร่วมแรง ของพนักงานสายงาน CNS อย่างแท้จริง ในการทำงาน ร่วมไม้ร่วมมือ เป็นทีมเวิร์กที่ดี สำคัญยิ่ง ทั้งนี้ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นต้องขอบคุณ ทีมงานทุกคน ทั้งนี้ผมก็จะเป็นแรงสนับสนุนให้กับ สายงาน CNS เชียงใหม่ให้เกิด ประสิทธิภาพคุณภาพที่มั่นคงอย่างยั่งยืนตลอดไปครับขอบคุณครับ